อย่าประมาทในบุญกุศลที่เรายังไม่ทำรีบทำบุญสร้างกุศลกันเนาะเราอยู่ได้ในวันนี้เพราะบุญเพราะกุศลเราเกิดมาเป็นมนุษย์ มาเป็นลูกพ่อลูกแม่ได้เพราะบุญเพราะกุศลเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้มาทำบุญที่วัดพระยืนพุทธบาทลูกคนเดียวนี้เพราะว่าเรานั้นได้สะสมบุญกันมาก็อย่าประมาทนะโยมนะสะสมบุญกันต่อไปเกิดชาติหน้าฉันใดเกิดปีไหนฟ้าใหม่แล้วเราก็ยังได้มา สร้างบุญสร้างกุศลกันอีกสืบเนื่องต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นลูกสาวลูกชาย ลูกสาวลูกชายมาสร้างบุญกันมาลูกมา มาแล้วหลานชายยายหลานชายย่าหลานสาวยายโอ้ใส่ตู้จะลูกสาธุ หยอดตู้นะลูกนะเออขอให้เป็นขอให้เกิดชาติหน้าฉันใดเป็นหลานยายอีกนะ เออขอให้เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีของพ่อเป็นเด็กดีของแม่เออเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ มีปัญญาดีเป็นคนดีเท่านี้พ่อแม่ก็พอใจเลยเนาะเพราะฉะนั้นเป็นลูกแล้วอย่าลืมความกตัญญูกตเวทิตาเนาะรู้คุณแล้วก็ตอบแทนพระคุณเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินเลี้ยงเรามาจนเติบโตจนถึงทุกวันนี้เพราะพ่อเพราะแม่เพราะปู่ย่าตา